นะครับแต่ก่อนจะแชร์หน้าจอเนี่ยอยากจะให้เห็นหน้าเห็นตากันนะครับขอขออนุญาตเลยแล้วกันสวัสดีครับสวัสดีครับท่านครับ <laughs> วันนี้วันนี้ผมรีบๆเอ่อเนื่องจากตอนก่อนเข้ามาไม่ทันเวลานะครับช้าไปนิดนึงต้องขอโทษด้วยก็ให้ทาง คุณต้อมทีมงานเนี่ยเข้ามา เข้ามาพูดคุยกับทุกท่านก่อนแล้วนะฮะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าต้อมต้อมได้เข้ามาคุยก่อนหรือไม่ ก็ถือว่า ผมเข้ามาแล้วตอนนี้นะครับแล้วก็เมื่อกี้มีติดธุระครับ หน้าที่ที่ต้องดูแลครอบครัวด้วยมีภรรยาผม ป่วยนะครับป่วยแต่เมื่อวานแล้วดื้อไม่ยอมไปหาหมอนะครับก็ พยายามซื้อยาทานเองแต่ว่าวันนี้ไม่ไหวผมก็เลย มาตอนช่วงเย็นก็เลยพาไปที่โรงพยาบาลมานะครับแล้วก็เลยช่วงขากลับ ช้านิดนึงไม่ได้เป็น ไม่ต้องเป็นห่วงครับไม่ได้เป็นอะไรมากนักแต่ก็ เอ่อเรียกอะไรดีนะฮะอาหารเป็นพิษปวดท้องเมื่อวานคิดว่า ทานยาไปแล้วน่าจะดีขึ้น แต่ผลสุดท้ายก็เลยต้องไปหาหมอเมื่อกี้นี้ให้น้ำเกลืออะไรต่างๆก็เรียบร้อยแล้วก็ ช่วงขากลับมากลัวไม่ทัน นะฮะก็ไม่ทันจริงๆอะไรนะก็เลยช้าไปนิดนึงต้องขอโทษท่านด้วยอันเดี๋ยวขออนุญาตแชร์หน้าจอแล้วก็คุยกันเลยแล้วกันนะครับ แชร์หน้าจอของท่านโอเคเริ่มเลย งั้นผมแชร์หน้าจอแล้วเดี๋ยวตรงนี้ท่านก็จะเห็นจอผมแล้วนะครับ เราจะเริ่มด้วย ที่ต้องมีการขอ คุยด่วนวันนี้ก็เพราะว่าอยากจะ เห็นหน้าจอผมไหมครับท่านใดก็ได้สักท่านหนึ่งตอบ ช่วย
เห็นค่ะ
ตอบขอบคุณมากเลย
ชัดเจน เห็นแล้ว
ขอบคุณมากเลยมิตรรักผมทุกคนเลยก็อย่างนี้ครับเราพอดีเรามีการปรับ ปรับโปรแกรมใหม่ขอบคุณครับขอบคุณครับเรามีการปรับโปรแกรมใหม่
ชัดเจนเลยครับท่านประธาน
นะครับวัตถุประสงค์ก็มีมีผู้นำมานำเสนอด้วยนะครับเราก็มองแล้วว่าสมาชิกเราอย่างที่ผมบอกครับ เราสร้างไฮขึ้นมา เน้นที่สมาชิกเป็นหลัก เมื่อมีท่านใดมีอะไรนำเสนอเข้ามาอะไรที่เป็นประโยชน์ เราจะรีบทำให้เท่าที่เราจะโปรแกรมเมอร์เราจะเขียนทันคือโปรแกรมเมอร์เนี่ยเป็นบริษัท ที่ทางผมไปถือหุ้นอยู่แล้วล่ะ นะครับเป็นเจ้าของร่วมด้วยของชาวสิงคโปร์ที่บอกกับฝั่งคุณอาเตอร์ แต่บางทีเขาก็มีโปรแกรมอื่นเขียนด้วยนะครับช่วงไหนว่างก็รีบเขียนกันอันนี้ก็มีผู้นำเสนอมาเกี่ยวกับเรื่องอยากให้ คนนอกเข้ามาร่วมธุรกิจ นะครับกับทางไฮได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้น นะครับก็คือเข้าเข้าต้นไม้เข้าผังองค์กรเราง่ายขึ้นเร็วขึ้นประเด็นมันคือ เราเองเนี่ยคือก็ซักถามกันนะว่าทำไมก็มีความเห็นจากท่านสมาชิกท่านผู้นำบอกว่า ก็คิดว่าไฮน่าจะโชว์ได้เลยเยอะแล้วนะครับก็อยากให้ใครๆคนใหม่ๆเนี่ย เข้ามาง่ายขึ้นเราก็เลยจัดชุดแพ็กเกจพิเศษขึ้นมาให้เป็นชุดสมัครพิเศษนะครับ ก็คือสิบเหรียญ ท่านที่หมายถึงท่านที่จะเข้ามาสิบเหรียญหมายถึงคนใหม่นะครับท่านก็ไปสปอนเซอร์ง่ายขึ้น สิบเหรียญ นะฮะสิบเหรียญได้อะไรบ้าง ก็ได้ความเป็นสมาชิกแล้วก็ได้รับตัวนี้ด้วยครับ เราจะมี แพ็กเกจสิบเหรียญเนี่ยเราจะมีแถมถ้วยร้อนก๋วยเตี๋ยวถ้วยร้อนให้ นะครับ ก๋วยเตี๋ยวถ้วยร้อนให้ส่งไปให้เขาถึงบ้านเลยนะครับในในการสมัครสิบเหรียญเนี่ยรวมค่าส่งค่าเลยเรียบร้อยแล้ว แล้วเขาก็จะเป็นสมาชิกใต้ท่านเลยถ้าไปแนะนำได้ เขาก็จะไปอยู่ใต้ต้นไม้อยู่ในต้นไม้ของท่านนั่นแหละ นะครับมีสิทธิ์สปอนเซอร์ได้นะครับมีสิทธิ์สปอนเซอร์ได้ เราจะคำนวณ โบนัสค่าแนะนำอะไรให้เขาได้นะครับก็ไปถึงคนใหม่คนนี้ แต่เขาก็จะไม่ได้คุณสมบัติครบเท่ากับ ชุดห้าสิบเหรียญนะครับ อันนี้เป็นชุดก๋วยเตี๋ยวเลือกไม่ได้นะฮะก๋วยเตี๋ยวเรามีหลายรสชาติมากมีประมาณหกรสชาติเป็นถ้วยร้อนที่ไม่ต้อง บางท่านเคยเคยเห็นผมสาธิตได้ดูแล้วก็คือไม่ต้องไป ไปต้มน้ำไม่ต้องนะครับอยู่ที่ไหนก็ได้ในในตัวถ้วยก๋วยเตี๋ยวจะมีวิธีวิธีใช้งานนะครับก็คือเทน้ำธรรมดาเข้าไป นะครับจะกลายเป็นเหมือนต้มน้ำมันจะมีตัวช่วยทำให้น้ำร้อนมากแล้วร้อนจริงๆเดือดเลยแหละนะครับก็ทำให้ก๋วยเตี๋ยวร้อนได้งั้นท่านก็มีสิทธิ์ไป แนะนำสปอนเซอร์นะครับให้กับคนนอกได้ง่ายขึ้น โดยการใช้แค่สิบเหรียญในการเข้ามาร่วมธุรกิจเดี๋ยวตอนท้ายเราให้ถามนะครับท่านใดที่จะเปิดไมค์อยู่ไงปิดไมค์ก่อนเดี๋ยวตอนท้ายผมให้ถามวันนี้เราคุยเรื่องแพ็กเกจก่อนนะครับ เพราะนั้นแพ็กเกจที่สองครับที่เราเพิ่มขึ้นมาอันนี้แพ็กเกจเดิมใช่ไหมครับห้าสิบ ห้าสิบเหรียญ เอช พี ธรรมดานี้เป็นแพ็กเกจเดิมครับทุกอย่างเหมือนเดิมทุกอย่าง เราเพิ่มแพ็กเกจขึ้นมาให้อีกตัวหนึ่งครับ เป็นตัวหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญหรือหนึ่งร้อยห้าสิบ เอช พี นะครับมีอีกชุดหนึ่งท่านใดไม่ปิดไมค์รบกวนดูที่ปิดไมค์นี่ได้ยินเสียงเด็กรอดเข้ามานะครับ ก็อาจจะให้ลูกหลานมานั่งฟังผมด้วยหรือเปล่า <laughs> ยังไงก็ฝากปิดไมค์นิดนึงนะครับเสียงจะได้ไม่แทรกเข้ามานะครับทีนี้มีมีแพ็กเกจที่สองครับเป็นแพ็กเกจหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญนะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญเนี้ย ก็จะได้ตัว เป็นสามศูนย์ สาม center ธุรกิจนะครับสามศูนย์ธุรกิจ และ Active นะครับ Active ให้ให้อีกสองธุรกิจด้วยเลยก็คือ Active ทั้งสามธุรกิจครับรวมทั้งเขาจะได้เรื่องของตัว รับสามธุรกิจแล้วนะครับยังได้ตัวนี้ด้วยครับ เนี่ยฮะเป็นสามธุรกิจได้ค่าจับคู่คู่แรกด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับและใครที่เปิดถ้าเป็นสปอนเซอร์ใครที่เปิดศูนย์ธุรกิจหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญเขาก็ได้สามธุรกิจเหมือนเหมือนห้าสิบนี่แหละครับแต่เรามีการจับคู่ให้คู่แรกด้วยหนึ่งคู่ นะครับหนึ่งคู่ก็คือยี่สิบห้าเหรียญ นะครับจะได้กลับไปเลยยี่สิบห้าเหรียญผมจำตัวเลขไม่ได้ยี่สิบห้าเหรียญคูณ ด้วยสามสิบสองบาทนะครับยี่สิบห้าเหรียญก็ได้รับตรงนี้ไปเลยรวมหมายถึงผู้สปอนเซอร์ก็จะได้ตรงนี้แล้วก็รวมทั้งค่า แนะนำด้วยนะครับยังไงก็ฝากเรื่องนี้นะครับหมายถึงผู้แนะนำข้างบนนะไม่เกี่ยวกับตัว ตัวผู้เปิดแพ็กเกจนะตัวผู้เปิดเปิดแพ็กเกจจะได้ค่าจับคู่ครับ นั้นตัวนี้แพ็กเกจต่อไปครับก็เป็นแพ็กเกจเดิมของเราใช่ไหมครับจากหนึ่งร้อยห้าสิบก็มีแพ็กเกจใหญ่สุดครับอันนี้ก็เหมือนเดิมทุกอย่าง หนึ่งพันห้าสิบ เหรียญ แต่ที่เพิ่มให้ครับ ที่เพิ่มให้ก็คือแทนที่จะต้องเป็น main account หรือบัญชีใหญ่คือบัญชี A บัญชีเดียวไม่ใช่แล้วเราจะ active ให้ ทั้ง A ทั้ง B และ C ด้วยที่อยู่ข้างล่างนะครับที่เป็นสามธุรกิจถูกไหมครับสามศูนย์ธุรกิจ จะมีการ active ตัว B และ C ให้โดยอัตโนมัติ ไม่ต้องไปเปิดหา sub account อีกแล้วยุ่งยาก นะครับไปยุ่งยากอะไรต่างๆไม่เอาละเรา เน้นให้มีการทำงานง่ายขึ้นเร็วขึ้นเพราะฉะนั้นคนที่เปิดหนึ่งร้อยห้าสิบหรือ หนึ่งพันห้าสิบ จะได้สามธุรกิจนั่นแหละแต่เพียงแต่ว่าทั้งสามธุรกิจจะ active ให้ทันที นะครับ active ให้ทันทีก็คือมีการรับรายได้ได้เลยเบิกถอนได้เลยทั้งสามธุรกิจไม่ต้อง ไม่ต้องไปเข้า sub account เหมือนที่เคยผ่านมาแล้วนี่คือสิ่งที่เพิ่มเติมให้ นะครับก็มีการปรับโปรแกรมครับก่อนที่จะเป็นแอปเอิญมีมีข้อคิดเห็นที่ดีเราก็ปรับให้เลย นะครับดังนั้นเดี๋ยวตรงนี้ท่านใดที่ยังสงสัยในส่วนของการ การปรับเปลี่ยนตรงนี้ซักถามได้นะครับเดี๋ยวตอนท้ายแล้วกันเดี๋ยวผมให้ให้ซักถามกันได้แต่แค่จะบอกว่า ผมสรุปอีกครั้งนะครับสิบเหรียญเข้าร่วมธุรกิจได้แล้ว เราส่ง สินค้าเป็น เรียกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวถ้วยร้อนนะครับให้เป็นเรียกอะไรของสมนาคุณให้กับเขาในการเข้าร่วมธุรกิจเป็นการเลี้ยงต้อนรับต้อนรับก็ได้ <laughs> นะถึงบ้านเขาเลย อันนี้ไม่ต้องต้มน้ำร้อนนะครับไปใช้น้ำ น้ำธรรมดาใส่แล้วก็ต้มได้มันจะต้มเองในตัวยังไงรายละเอียดมันอยู่ที่ถ้วยร้อนอยู่แล้ว แล้วเขาก็สามารถจะเริ่มสปอนเซอร์ได้ทำธุรกิจได้เพราะอยู่ในต้นไม้ท่านแล้ว นะครับอยู่ในต้นไม้ของท่านเลย ท่านก็มีหน้าที่ดูแลเขานะครับสอนเขาแนะนำเขาและเขาก็สามารถจะเข้าห้องเรียนของเราได้ด้วยเมื่อเราเปิดเป็นแอปใน
ตอนนี้เลยนะ
ในเร็ววันนี้เราจะเปิดเป็นแอปแล้วนะครับในแอปจะมีห้องเรียนให้
ตอนนี้เลย
นะครับจะมีจะมีห้องเรียนให้ด้วยก็สามารถเข้าเรียนได้ นะครับตัวที่สองก็คือตัวแพ็กเกจหนึ่งร้อยห้าสิบใช่ไหมครับหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญ ตัวนี้จะไม่ จะไม่ต้องมานั่ง Active B กับ C เองแล้วระบบจะ Active ให้โดยอัตโนมัติ นะครับ แล้วก็ตัว หนึ่งพันห้าสิบ เหมือนเดิมทุกอย่างแต่เรา Active B และ C ให้เลยสำหรับผู้ที่เปิด เพื่อจะได้ไม่ต้องมานั่งคอยหา Sub Account อะไรต่างๆนะอันนี้พอทราบกันนะครับทั้งสี่แพ็กเกจนี้ทั้งสามแพ็กเกจนี้นะครับเอาสี่แพ็กเกจโดยสิเพราะว่ามีตัวห้ามีตัวสิบเหรียญด้วย
ที่เหลือง
ทั้งสี่แพ็กเกจนี้ ผมได้ยินเสียงอยู่ยังมีบางท่านไม่ปิดไมค์นะครับแต่ว่าที่ผมหยุดด้วยอยากให้ทุกท่านตั้งใจฟังเรื่องนี้ด้วยนะครับ ท่านเนี่ยไม่ปิดไมค์ปิดด้วยนะครับไม่แน่ใจว่าดูหน้าจอตัวเองนะครับแล้วก็เห็นตัวรูปไมค์มีขีดสีแดงหรือเปล่านั่นคือการปิดไมค์ จะเรียนอย่างนี้ครับ เราปรับ การรับสมัครการเข้ามาสมัครเป็นสมาชิก ให้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะว่าที่ผ่านมา เรามีการปล่อยเรื่องอีเมลให้มีการกรอกอีเมลด้วย แต่มีผู้นำมาแจ้งเราว่า ไม่สะดวกเลยเพราะบางคนใหม่บางทีไม่มีอีเมลไม่รู้จักอีเมลจริงๆอีเมลเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับเอ่อเรียกว่าเป็นระดับโลกที่ต้องใช้กันไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรต่างๆต้องมีอีเมลอีเมลมันก็เหมือน อีเมล address เหมือนที่อยู่ของเราที่อยู่ในโลกปัจจุบันนี้แหละครับเราอยู่ประเทศไทยอยู่จังหวัดสมมติอยู่กรุงเทพก็จะมีตำบลอำเภอใช่ไหมครับมันกำหนดแบบนั้น ทีนี้บ้านเราที่อยู่บนฟ้า ที่เราเป็นอินเทอร์เน็ตทั้งหมดเนี่ยมันต้องมีอีเมลกำกับเพื่อบอกว่าเราที่อยู่ของเราที่อยู่บนฟ้าตรงไหนทุกคนต้องมีของตัวเองครับ แต่พอเราจะทำตรงนี้เราทำตรงนี้เพื่ออะไรครับเพื่อให้เราเป็นอยู่ สามสี่ เรื่องใหญ่ๆเลยนะฮะหนึ่งก็คือทำอินเตอร์ทั่วโลกได้สะดวกขึ้นในการที่จะผูกสมาชิกทั่วโลกอยู่ในอยู่ในตัว เซิร์ฟเวอร์เดียวกันนะครับด้วยการใช้อีเมลเพราะทุกคนจะไปอยู่มีที่ของเขาเองเรื่องที่สองก็คือ มันจะมีเรื่องของการ เปิดร้านค้าเปิดเพจต่างๆซึ่งเรามีให้เนี่ยนะครับทั้งตอนนี้ปัจจุบันมีส่วนหนึ่งแล้วก็มีในอนาคตด้วยนะครับปัจจุบันนี้ก็จะมีเว็บสปอนเซอร์ให้ใช่ไหมครับก็ต้องใช้อีเมลในการมาร่วมงานการทำงานกันมันจะได้ปรับเปลี่ยนอะไรได้ง่ายขึ้น รวมทั้ง ในอนาคตเราจะมีเรื่องอย่างตอนนี้เราก็จะมีเรื่องใบเสร็จเอ่ยเรื่อง ใบเสร็จการต้อนรับต่างๆเนี่ยเราจะส่งไปทางอีเมลให้ นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ไม่มีมันก็เลยยุ่งยากเราพยายามจะทำให้แต่ก็เกิดปัญหากับการที่สมาชิกสมัครแล้วไม่สะดวก upline สมัครให้ downline บ้าง หรือสมัครเองแต่ไม่รู้ว่าอีเมลหายังไงทำอีเมลไม่เป็น เรายกเลิกระบบอีเมล ในในตอนช่วงสมัครออกไปนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกครับ ผมสร้างแพลตฟอร์มไฮ้ขึ้นมา หลักๆก็คือให้สมาชิกเป็นหลักเรามองสมาชิกเป็นหลัก ให้ความสำคัญสูงสุดเพราะฉะนั้นพอบอกว่าอีเมลไม่สะดวกแต่เราต้องใช้อีเมลไปใส่ตอนหลังได้นะครับไปใส่ทีหลังเมื่อต้องการ เมื่อต้องการอะไรสิ่งที่มากขึ้นในระบบเราค่อยไปใส่อีเมลทีหลังเพราะฉะนั้น เราเอาอีเมลตอนช่วงรับสมัครคนใหม่ออก การ login นะครับท่านสามารถล็อกอินด้วยเบอร์โทรศัพท์ด้วยหมายเลขสมาชิกที่ขึ้นต้นด้วย U นะครับแล้วก็ด้วยอีเมล สำหรับใครที่มีอีเมลอยู่แล้วก็ ล็อกอินด้วยอีเมลเหมือนเดิมได้ นะครับและต่อไปเดี๋ยวก็เราจะเปิดระบบให้ล็อกอินด้วยเบอร์โทรศัพท์ได้ด้วยแล้วก็ใช้ ล็อกอินด้วยตัว U ได้ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้สมัครคนใหม่ง่ายขึ้นแล้วนะครับไม่ต้องมีอีเมลไม่ต้องใส่แบงค์นะครับการล็อกอินก็ไม่ต้องใส่แบงค์ไปใส่ที่หลังครับ ถ้าจะให้เราโอนเงินให้ก็ไปใส่ให้เรียบร้อยสำหรับคนคนใหม่ๆที่เข้ามานะครับ แต่ท่านที่เป็นสมาชิกเก่าแล้วควรจะมีเบอร์แบงค์เรียบร้อยกันหมดแล้วมั้งครับเพราะเป็นเรื่องของมีการเบิกโบนัสมาตลอดทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์นะครับที่เราไม่ได้เบิกกันที่เราไม่ได้โอนเงินให้ นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เรามีการปรับเปลี่ยนระบบนะฮะ ส่วนเรื่องถัดไปครับที่อยากจะนำเสนอท่าน ในในชุดสมัครทุกชุดเนี่ยนะครับมันจะมีข้อความอยู่ข้อความหนึ่งเดี๋ยวท่านต้องไปเปิดในระบบเองแล้วขยายดูได้นะครับนี่ผมขยายได้แต่ว่าไม่ชัดและเป็นภาษาอังกฤษด้วย เราจะมีการใส่ บอกให้เลยว่ามีได้สามธุรกิจนะ นะครับได้สามธุรกิจ รวมทั้ง เนี่ยฮะได้สามธุรกิจด้วย เดี๋ยวผมขีดให้ดูนะครับ จะมีสามธุรกิจแบบนี้เนี่ยตรงนี้จะมีข้อความบอกว่า ได้สามธุรกิจ นะฮะรวมทั้ง สามารถนำตัวเนี้ย ในมีเรื่องของกรอบรายได้ให้เห็นด้วยว่ากรอบรายได้เนี้ยอยู่ตรงไหนนะครับมีเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับในระบบจะเขียนไว้เนี่ยเนี่ยฮะคือกรอบรายได้ของเขา ก็คือเมื่อสั่งซื้อเข้ามาห้าสิบเหรียญจะได้รายได้ สามเท่าก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบ ซื้อ หนึ่งพันห้าสิบ ก็จะได้รายได้ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญ นะครับที่นำเงินออกไปได้ เพราะฉะนั้นเวลาท่านไปคุยกับคนใหม่ขยายธุรกิจไปคุยคนใหม่แล้ว คุยกับเขาแล้วเวลาที่เขาสมัครเข้ามาห้าสิบ ต้องบอกเขาให้ชัดเจนเลยนะครับว่ามีสิทธิ์ที่จะได้รายได้จากการขยายธุรกิจเนี่ยในรอบนี้คือหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญถ้ายังไม่ครบหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญเนี่ย ถือว่าเขายังไม่คุ้มนะครับ เช่นเขาสปอนเซอร์แค่สองคน ยังไม่ได้ดูแลให้สองคนกระจายธุรกิจเพิ่ม เขายังได้ไม่ครบหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญเนี่ยต้องบอกเขาต้องให้ครบครับทุกครั้งที่เราคุยกับคนใหม่ ต้องเน้นย้ำเลยนะครับว่าเขาต้องได้ครบหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญถ้ายังไม่ครบถือว่าไม่คุ้ม นะครับแต่ไม่ได้เสียเปรียบเพราะอะไรครับเพราะทุกครั้งที่มีการสั่งซื้อห้าสิบเหรียญ แล้วได้หนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญนั้นๆเนี่ยในการขยายธุรกิจนะครับจากยอดของการขยายธุรกิจ ระบบ จะให้สิทธิพิเศษหนึ่งเจมส์ครับทุกๆห้าสิบเหรียญจะให้หนึ่งเจมส์เป็นสิทธิพิเศษเพราะฉะนั้นคนที่เปิดธุรกิจ หนึ่งพันห้าสิบ เลยได้ไปยี่สิบเอ็ดเจมส์ ถ้าเราพูดกันแบบง่ายๆก็คือเจมก็คือของฟรี เพราะอะไรครับเพราะห้าสิบเหรียญ ได้รับหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญไปแล้วนะครับเปรียบเสมือนได้ได้ไปเรียบร้อยแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญจากการขยายธุรกิจแล้วก็ได้รับโบนัสไปแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญ ส่วนเจม เป็นของแถมเป็นสิทธิพิเศษเฉพาะสมาชิกเท่านั้นเฉพาะสมาชิกของไฮเท่านั้นเพื่อนำเจมมาแลกสินค้า นะครับมาแลกสินค้าหรือแลกบริการต่างๆที่ท่านพอใจเพราะฉะนั้นในระบบใหม่ ที่เราจะปรับขึ้นมาตอนนี้นอกจากแพ็กเกจใหม่ที่มีเพิ่มแล้วนะครับ สิ่งที่เราเพิ่มให้อีกก็คืออย่างที่บอกครับอย่างเงี้ยใครที่สมัครแพ็กเกจห้าสิบรับหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญใช่ไหมครับ เขาก็ยังไม่ครบหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญต้องติดตามเขานะครับ การทำธุรกิจสำคัญที่สุดคือขยายแล้วต้องติดตามครับต้องสอนต้องติดตามว่าเขายังไม่ครบหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญเนี่ยไม่ครบไม่คุ้มต้องเอาให้ครบหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญให้ได้ เพราะนั้นถ้าเกิดเขาไปสปอนเซอร์สองคน เขาจะได้แค่ประมาณเท่าไหร่ฮะยี่สิบห้าบวกกับสิบเป็นสามสิบห้าเหรียญ ยังไม่ครบห้าสิบยังไม่ครบหนึ่งร้อยห้าสิบเลยยังขาดต้องร้อยร้อยกว่าเหรียญเขาต้องพยายามให้สองคนนั้นกระจายธุรกิจ แบบเดียวกับเขานะครับไปแนะนำเพิ่มไปสปอนเซอร์เพิ่มเพื่อกระจายธุรกิจแล้วเขาจะต้องให้ได้ครบหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญ ส่วนร้อยครบหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญแล้วไม่ได้บอกต้องหยุดถูกไหมครับธุรกิจมันกระจายกระจายไปแล้วมันหยุดไม่ได้หรอไม่ต้องทำงานเพิ่มเราทำงานแค่กับคนที่เราแนะนำตรงหรือสปอนเซอร์ตรงเท่านั้นเองแล้วเดี๋ยวเขาก็ไปดูแลเขาเองต่อเป็นหน่วยธุรกิจของของแต่ละท่านนะครับ แต่ถ้ายังไม่ครบหนึ่งร้อยห้าสิบในการที่สั่ง สั่งเรียกว่ารวมธุรกิจมาห้าสิบเหรียญเนี่ยถือว่ายังไม่คุ้มนะครับ แต่ช่วงระหว่างที่ขยายธุรกิจระบบจะให้หนึ่งเจมส์ นำเจมเนี่ยไปแลกอะไรก็ได้เพราะฉะนั้นในระบบใหม่เรานะครับเช่นนำเจมมาแลกการนวดไทยสองชั่วโมงเดี๋ยวเราจะมีใส่ให้นะครับหรือจะนำเจมร้อยเจมมาแลกทองสร้อยคอทองคำแท้หนึ่งบาทก็ได้ นะครับหรือจะนำหนึ่งเจมมาแลกตั๋วหนัง สองใบก็ได้เดี๋ยวเราจะมีรายการให้ลงแล้วท่านจะแลกเมื่อไหร่ท่านก็แลกเอานะครับ หรือจะแลกสินค้าทั่วอาจจะแลกห้องพักก็ได้ครับห้องพักโรงแรมเดี๋ยวเราจะมีโรงแรมให้ ให้ท่านมาเลือกได้ด้วยนะครับว่าจะพักที่ไหนท่านเข้าไปเลือกได้เลยครับโดยการใช้เจมเข้าไปแลกแล้วแต่ว่าโรงแรมเขาจะมีระดับไหน นะครับเพราะฉะนั้น ในสินค้าจะไม่มีราคาอีกแล้วนะครับสินค้าที่อยู่ในสินค้าแนะนำและในเจมมอจะไม่มีการใช้เหรียญมาซื้ออีกแล้วเราจะให้เจมแลกได้อย่างเดียวแต่เราเราก็ให้แลกได้หมดครับพวกนี้แลกได้หมดนะครับแลกฟรีได้หมดเลยครับยิ่งมีเจมเยอะยิ่งแลกฟรีได้หมดอย่างตามภาพนี้อ่านอันนี้ใช้หนึ่งเจมถูกไหมครับใช้หนึ่งเจมแลก ตัวนี้ก็กาแฟก็ใช้หนึ่งเจมแลก แต่ตัว เอฟ ทู เอ็น นี่ไม่ใช่หนึ่งเจมนะครับอันนี้ผมทีมงานผมทำผิดน่าจะเป็น หนึ่งจุดสอง เจมเพราะว่าตัวนี้ นะครับน่าจะเป็น หนึ่งจุดสอง เจมแล้วก็มีที่ประเภทไม่ถึงเจมก็มีนะครับใช้ไม่ถึงเจมก็มีอย่างเช่นตัวนี้สบู่ที่ดีต้องไม่ละลายอะไรต่างๆนะครับใช้ได้ทั้งครอบครัวตัวนี้ก็ใช้แค่ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ นะครับแล้วไงไปดูรายละเอียดกันได้นะครับเดี๋ยวจะมีการปรับตัวนี้ทั้งหมดเพราะฉะนั้น ไม่ต้องใช้ เอช พี ไม่ต้องใช้เหรียญซื้อนะครับมาแลกฟรีด้วยเจมครับ มาแลกฟรีได้เลย นะครับส่วนเหรียญยังเอาไปซื้อที่ wholesale เอาไปซื้อที่ฟรีมอได้เหรียญนะครับนอกจากจะเบิกถอนได้แล้วเนี่ยก็นำมาซื้อเจมแต่เจมนั้น ทุกครั้งที่ท่านซื้อห้าสิบท่านจะได้ รายได้หนึ่งร้อยห้าสิบ นะเพราะฉะนั้นเจมเป็นของฟรีผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับใครที่ยังไม่ครบหนึ่งร้อยห้าสิบบอกเขาว่า ยังไม่คุ้มเลย แล้วก็เอาเจมมาแลกได้แลกตัวไหนก็ได้ที่เขามีความต้องการอยากจะแลกนะครับอย่างตัวเนี้ยนะครับตัวเลขอาจจะ ไปดูรายละเอียดนะครับในระบบดูว่าให้แลกตัวไหนอันต่อไปนี้นะครับไม่ต้องใช้เหรียญของท่านมาซื้อสินค้าแล้วให้มาแลกฟรีเพราะเป็นสิทธิพิเศษของสมาชิกเรานะครับเข้ามาแลกฟรีได้เลยนะครับ
แม่ได้อยู่นี่กูเป็นจังไหน
นะครับ
หึหึ กูอยู่นี่แหละแท้สูจังสิมากัดกันอยู่ติ
<laughs> ไม่ได้ปิดไมค์เลยครับ ท่านที่กำลังพูดภาษาใต้อยู่ไม่ได้ปิดไมค์เลยนะครับดูไมค์ท่านเองด้วยนะครับได้ยินได้ยินพูดอยู่เมื่อกี้นี้ท่านพี่ผู้หญิงสุภาพสตรีนะครับเพราะฉะนั้นผมผมสรุปอีกครั้งนะครับสามเรื่องใหญ่ๆวันนี้ก็คือข้อที่หนึ่ง เรานำเรื่องของอีเมลในการเริ่มสมัครแล้วก็การต้องใส่รายละเอียดของธนาคารออกจากการสมัคร สมัครสมาชิกใหม่ออกเพื่อให้มีการรับสมัครสมาชิกใหม่ง่ายขึ้น นะครับง่ายขึ้นจะใช้แค่ชื่อและเบอร์โทรแค่นั้นเองนะครับเป็นหลัก พี่ผู้ชายที่พูดภาษาใต้อยู่ช่วยปิดไมค์ด้วยนะครับ เนี่ยยังมีเสียงรอดมาอยู่นะครับยังไม่ได้ปิดไมค์ก็ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องที่หนึ่งเราให้สมัครง่ายขึ้นสรุปนะครับให้สมัครง่ายขึ้นเอาอีเมลออกเอาเรื่องรายละเอียดของธนาคารออกแต่ว่าไปใส่ทีหลังนะครับเพื่อจะได้ใช้ประโยชน์สูงสุดในระบบของเรา โดยเฉพาะเดี๋ยวถ้าเป็นเรื่องเบียดเป็นแอปด้วยยิ่งต้องใช้เยอะแต่ ไม่มีก็ทำธุรกิจได้ครับเพียงแต่ว่าไม่อย่ามันไม่คุ้มไงฮะต้องมีอีเมลจะยิ่งคุ้มนะครับแต่ใส่ทีหลังได้นะครับเริ่มต้นธุรกิจไม่ต้องใส่เพราะตอนสมัครเข้ามาเราเราปรับให้เรื่องที่สองครับ แพ็กเกจมีพับมีการเพิ่มแพ็กเกจให้อีกอ่า อีกสองแพ็กเกจก็คือแพ็กเกจสิบเหรียญ กับแพ็กเกจหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญ นะครับจะมีแพ็กเกจเพิ่มให้ ส่วนที่เพิ่มเติมให้เป็นแพ็กเกจเดิมแต่เพิ่มเติมให้ด้วยก็คือ เปิดเปิดสมมติเปิดเป็นแพ็กเกจ หนึ่งพันห้าสิบ อย่างเงี้ย มีสามศูนย์ธุรกิจ แต่สิ่งเราเพิ่มให้คือ Active ในจุด B และจุด C ให้เลยนะครับ ในศูนย์ในศูนย์ธุรกิจที่เป็น B กับ C มีการ up มีการ activate หรือ active ให้เรียบร้อยเลยนะครับ ไม่ต้องมาท่านที่สมัครเข้ามาใหม่ ไม่ต้องมาดู sub account ต้องไปเข้าตรงไหน ต้องสอนกันยุ่งยากเอาออกนะครับ เราเราใส่ให้เลยจะได้ง่ายขึ้นนะครับ เรื่องอันนี้ก็คือเรื่องของตัวแพ็กเกจที่เราปรับเพิ่มให้ เรื่องที่สามนะครับ ก็คือเรื่องของการใช้เจมส์เวลาที่เขาซื้อแพ็กเกจเข้ามาห้าสิบหรือร้อยห้าสิบเขาจะมีสิทธิ์ได้รายได้สามเท่าถูกไหมครับสามร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือถ้ายังไม่ครบร้อยห้าสิบเหรียญเนี่ยถือว่าคน